สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนคือเก่า ไหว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  อิหยังแบ <laughs> อิหยังแบ <laughs> เวลาสวบก็บ่ได้สวบดี โอ๊ย คือสมเพชคนป่วยคักแท้ อืม หมอปึงมาอีกแล้ว หมอปึงมาอีกแล้ว หมอปึงตามมาให้ อั่น ยาคนป่วยจ้า เนาะ คนป่วยค่อนข้างสิหิยาแหน่จักหน่อยเดะ อืม เทิงหิยาเทิงดื้อยา เออ เฮ็ดจั่งใด สติสตังค์บ่อยู่กับเนื้อกับตัวล่ะ เออ คือสิลอยอ่องล่องล่ะล่ะสติสตังค์ <laughs> โอ๊ย ผู้ช่วย ผู้ช่วยก็เมื่อยเพราะผู้ช่วยเดะผู้ช่วย บ่ไหว อืม บ่ไหวจะเคลียร์กับผู้ป่วย <laughs> มื้อคืนบ่ได้เฝ้าเวรจ้อยผู้ช่วยก็ดาย เออ คุณหมอก็บ่ได้เฝ้าเวรคุณหมอนอน เออ คนป่วยก็ โอ๊ย คนป่วยเอ้ย อืม ฟ้าวสวบฟ้าวสวบ อืม ยัดเข้าไปนั่น ยัดเข้าไปนั่น เวลามีของสวบนั่น ยัดเข้าไป เออ อย่าเว้าหลาย ลมมันสิเข้าท้อง เออ ลมเข้าท้องเบิดล่ะเว้าหลายหลายนั่นน่ะ มันสิอิ่มก่อนล่ะหั้นน่ะ เออ นั่น มันสิเบิดก่อนล่ะเดะนั่น เออ สิฟ้าวสวบสิฟ้าวยัดเข้าไป เบิ่งคนรอบข้างสิ อั่น สวบเบิดก่อนล่ะนั่น <laughs> ลม ลมเข้าท้องหลายนี่ยึงเด้อ เออ มัวแต่เว้าอยู่หั้น เวลาสวบก็ โอ๊ย มีแต่เรื่องเว้าเนาะเวลาสวบนี่ เออ ตายแล้ว มองบ่เห็นนั่นกระมวลสันดาน อั่น ของตัวเองคักน้อผู้ป่วยเอ้ย โอ๊ย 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 สงสัยหมอปึงสิได้เลิก อั่น เฮ็ดแล้วล่ะ อืม เลิกเป็นหมอแล้วล่ะ <laughs> เจอ เจอคนไข้เคสนี้ โอ๊ย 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 <laughs> เออ ตายแล้ว ตายแล้ว อืม เวลาสวบก็บ่ได้สวบดี เออ เฮ็ดจั่งใด อิ่มลมแล้วล่ะ เออ เมื่อยบ่ มันเป็นจั่งใดเมื่อยบ่ หือ เมื่อยบ่ก็ว่า หือ <laughs> เอา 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 บ่เมื่อยก็ดิ้นต่อไป เออ บ่เมื่อยก็ดิ้นต่อไป จัดไป เออ เอาเต็มคาราเบลไปเลยคนป่วย เออ หมอปึงว่านะ เออ คนป่วยของหมอปึงนี่บ่ โอ๊ย หมอปึงคงสิเปิดรับเคสเดียวนี่ล่ะ เออ เปิดรับเคสเดียวนี่ล่ะ บ่รับเคสใดอีกแล้วเด้อ เออ โอ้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  เคสนี่หนักซะเหลือเกิน เออ หอนว่าซั่น อืม พลังใบ พลังใบนี่ โอ้ ใช้ได้ผลเว้ย พลังใบนี่ เออ คันแม่นใส่ถ่านคงสิเนาะ คันแม่นใส่ถ่านใส่ไขลานนี่คือสิแบบ โอ้ คือสิแวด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 จั่งซี้เบิดมื้อเบิดคืนเนาะ นอนคือสิละเมออยู่เดะเนาะ แม่นบ่ทุกคน ทุกคนว่าคนป่วย อั่น หมอปึงนี่ เวลานอนสิบ่ละเมอบ่ฮึ เออ อาการแบบนี้โคม่า โคม่า โคม่าคักโคม่าแน่เดะ เฮ็ดจั่งใด เออ ต้องเฮ็ดหยังเกาะ บอกผู้ใดเกาะ เออ คนป่วย ก่อนสิบอกคนอื่นทำมาหากินน่ะ คนป่วยน่ะทำมาหากินให้มันรอดซะก่อน ทุกมื้อนี้จนสิได้แย่งข้าว อั่น สุนัขสวบแล้วเดะ <laughs> สุนัขกำลังสวบไปแย่งออกจากปากสุนัขล่ะ โอ้ย บ่ไหว บ่ผ่าน บ่ผ่าน เออ เฮ้อ เฮ้อ บ่ผ่าน เอา หีบกิน หีบกิน หีบกินแล้วไปกินยานอนซะ เออ พักผ่อนแหน่ พักผ่อนแหน่ เด้อ เออ เป็นห่วง เออ เดี๋ยวสิได้หยิ่งแข่วใส่น้ำบักพร้าวล่ะ มันบ่ไหวเด้ คันหยิ่งแข่วใส่น้ำบักพร้าว อืม คันได้หยิ่งแข่วใส่น้ำบักพร้าวแล้วมันก็บุษราธรรมมา มันก็ขึ้นโลดเด้ เด้อ สิฟ้าวสวบ เวลานั้นก็สิบ่มีผู้ใด อั่น แต่งพาข้าวเอิ้น เคาะกะโลงกะเลงมาเอิ้นมา อั่น สวบเด้ เด้อ หิฟ้าว หิฟ้าว เออ <laughs> ไปก่อนทุกคน สวัสดีจ้า